สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งพามาอัปเดตรถสวยๆ น่าใช้งานที่สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ รถจอดให้เลือกเยอะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะคะ เรทผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาริสเอทีฟนะ เรามีให้เลือกแทบจะครบทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ เรทผ่อนฟรีดาวน์แค่ประมาณ 8-9,000 เท่านั้นเลยนะ ย้ำนะว่าฟรีดาวน์อย่างคันแรกนี้นะคะ จะเป็น Toyota New Yaris a t i v สีเทาดำ เป็นรุ่น 1.2 Premium Luxury ปี 2022 ไมล์30,000 ราคา 549,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยค่ะ คันนี้นะ ตัวท็อปสุดเลย Luxury สุดๆ เลยนะคะ ภายในเขาจะเป็นเบาะสีแดงลาย diamond cut นะ หรือถ้าใครชอบสี standard บอกเลยสีนี้สวยมากๆเลยนะยาริสเอทีฟเช่นเดียวกันเลยนะคะ กับราคาตั้งขายที่ 529,000 รถปี 2024 ค่ะ เป็นรุ่น 1.2 ตัว smart นะคะ ไมล์หลักพัน 5,000 เท่านั้นเองนะคันนี้ ใครสนใจโทรหาน้องกิ่งที่เบอร์ 0820726152 นะคะ เราอยู่กันที่สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ แต่ก่อนที่จะเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งก่อนที่เบอร์ 0820726152 น้องกิ่งจะได้ดูแลพี่ๆได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถกลุ่มยาริสเอทีฟนะคะ เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันนะ พี่ๆขาเครื่อง1,200นะคะ สภาพสวยใหม่รถมือเดียวประวัติศูนย์เลย หรือใครที่กำลังมองหารถยาริส5ประตูตัวแฮชแบ็กโฉมใหม่เราก็มีแทบจะครบทุกสีเช่นเดียวกันนะคะ อย่างโฉมนี้เขาเรียกเป็นโฉม Hammerhead นะคะ เป็นโฉมที่ดูสวยดุดันและดูสปอร์ตสุดๆเลยนะ กับราคาตั้งขายของคันนี้นะคะ ราคาเนี่ยห่างจากป้ายแดงไปเยอะมากๆเลยนะ เพราะคันนี้เป็นรุ่น 1.2 สปอร์ต ราคาอยู่ที่ 479,000 บาท ปี 2023 ไมล์7,300 กิโลเท่านั้นเลย ไมล์น้อยมาก รถมือเดียว ถ้าซื้อไปเข้าศูนย์เช็คระยะต่อได้เลยนะคะ มาดูกันที่ Vios กันบ้างนะคะ Vios เนี่ยรุ่นนี้เป็นตัวโฉมใหม่นะคะ กับรุ่น 1.5 มิตร เป็นตัวรองท็อปนะคะ กับรถปลดระวางหน่วยงานนะคันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะเป๊ะตามรอบเลย ราคาอยู่ที่เรท 300,000 กว่าบาทนะคะ 369,000 379,000 น้องกิ่งมีให้เลือกประมาณ 30 คันได้กับ Toyota Vios นะ รถมือเดียวประวัติศูนย์เข้าเช็คระยะเป๊ะตามรอบเลย ในส่วนของรุ่นนี้นะคะชอบมากๆเลยเพราะว่าเป็นตัวรองท็อปที่ได้ชุดไฟหน้าเป็นตัวท็อปเลยนะ มีไฟโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเลย และที่สำคัญนะรุ่นนี้เขามีกล้องถอยที่เชื่อมต่อกับจอทัชสกรีนมาให้ด้วย ระบบแอร์นี้ได้เป็นแบบออโต้แล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าอยากได้เรทผ่อนสบายๆ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะ กับ Toyota Vios ค่ะ รุ่น 1.5 ตัว Entry โฉมใหม่เหมือนกันแต่เป็นตัวเริ่มต้นปี 2020 ไมล์แค่ 63,000 เท่านั้น ราคา 359,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 5,000 ปลายๆเท่านั้นเลยค่ะนะหารถไว้ใช้งานนึกถึงน้องกิ่งได้เลยนะ เรามีรถให้เลือกเยอะมากๆเลยนะ เลือกดูได้เลยเลือกช็อปได้เลยค่ะ ไฟแนนซ์รองรับมากกว่า 10 สถาบัน มาดูที่อีโคคาร์อีกหนึ่งคันนะคะ กับนิสสันอเมร่านะ สีขาวสวยๆโฉมใหม่ค่ะ เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบรุ่น EL ปี 2022 ราคา 569,000 ไมล์หลักหมื่นเช่นเดียวกันเลยคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 5,000 กว่าบาท 6,000 ไม่เกินนี้ รูปทรงนะคะ สวยๆ ดูสปอร์ตเลยนะ นี่เป็นตัวโฉมใหม่นะคะ รถมือเดียวเหมือนกันเลย ชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคัน และเรทผ่อนเนี่ย5,000 6,000 เท่านั้นเลย ขอคนที่มีรายได้แบบ 12,000 13,000 ขึ้นไปนะ มาจัดได้เลยค่ะ หรือจะเป็น Toyota Altis นะคะ สต็อกเยอะเหมือนกันนะ 40-50 คัน มีทั้งแบบน้ำมันล้วนและแบบไฮบริด แต่ถ้าอย่างคันนี้เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ ความประหยัดน้ำมันเนี่ย ขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเลยนะ ราคา 519,000 บาทกับรุ่น 1.8 Hybrid Smart ปี 2020 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 519,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ประมาณ 9,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 เท่านั้นเลย รถปลดระวางหน่วยงานเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบ สีบรอนซ์สีดำหรือสีขาว เรามีหมดเลยนะ กับคันนี้นะ เป็นรุ่น 1.8 สปอร์ตนะคะ ถ้าสีดำนะ ก็มีให้เลือกชมได้หลายรุ่นเลยพอสมควรนะคะ เพชรยนต์เรามีรถเนี่ยประมาณ 500-600 คันนะ รองรับได้ทุกกลุ่มอาชีพเลยเนี่ยอย่างอัลติสโฉมเก่านะคะ แต่ก็มีคนถามหาคนตามหากันเยอะมากๆเลยนะ เราก็มีให้เหมือนกันผ่อนประมาณ 6-7 พันเท่านั้นเลย ขยับมาที่ตัว Civic โฉมใหม่กันบ้างนะคะ กับตัว FE นะ 1.5 Turbo นะคะ รุ่น EL นะคันนี้ เป็นตัว FE นะคะ 1.5 EL ปี 2022 ราคา 669,000 ไมล์ 87,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 12,000 นะคะ สีเทาดำ สวยแพ็คคู่เลยนะ รถมือเดียวค่ะ สนใจรุ่นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0820726152 นะ น้องกิ่งยินดีให้บริการลองคุยข้อมูลลองสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะ เผื่อเป็นการตัดสินใจนะคะ เลือกซื้อรถสักครั้งหนึ่งให้เพชรยนต์ได้เป็น choice ทางเลือก อย่าเพิ่งตัดสินใจไปซื้อรถที่ไหนถ้ายังไม่ได้มาเจอรถที่เพชรยนต์นะคะ เรามีการตรวจโครงสร้างคุณภาพรถให้ 274 รายการเลยทีเดียว Toyota Camry ก็มีให้เลือกประมาณ 20-30 คันได้เลย รถปลดระวางหน่วยงานนะคะ มือเดียวประวัติศูนย์เข้าเช็คระยะตามรอบ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ อาจจะมีน้ำขังบ้างขออภัยนะคะไม่สะดวกนะอ่ะสนใจรุ่นไหนนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเบอร์ 0820726152 ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลยสำหรับวันนี้นะคะ น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ